ครับผม ขนมอ่ะญาติโยมเขานะ ข้าวตองวอง ขนมยัง ขนมยัง ข้าวตองก้องอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวครับผมอ่าดูเขาทำนะข้าวตองก้องโบราณของทางทาง ทาง เรือเมืองยองจริงๆนะเดี๋ยวดูวิธีเขาทำ ข้าวตองก้องหน่อยนะก็เฮ้อ หน่อยนะก็เฮ้อ
ห้าร้อยสามหน่อย
อาราชันหน่อย เดี๋ยวก็มาซื้ออันนั้นยังอันนี้อันนี้ยัง
อันนั้นก๋วยซอกกันน่ะ
อ๋อ
มันก๋วยซอก
ครับผม อ่าส้มตำเมืองยองนะฮะมะกอยโซ มะกอยสีเป้าจ้ะหอมยังหอมกอยสีเป้า ครับผมผมส้มตำเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายดู ครับผมเคยไปเจอที่สองปันนานะ แล้วก็ไม่ได้เจอตั้งนานเพิ่งมาเจอวันนี้นะผม หน้าฝนนะฮะนี่อาหารท้องถิ่นไทยปัน อ่าส้มตำนะผมอ่าส้มตำกระมังส้มตำถาดที่นี่เขาเรียกว่า ภาษาท้องถิ่นเรียกว่าบักก้อยโซะนะฮะหรือว่าโซะบักก้อยสีเป้า อ่าหรือว่าตำส้มตำมะละกอนะฮะ เขาจะใส่เขาตำเรียบร้อยจากที่บ้านแล้วก็มา ขายเป็นถ้วยอ่ะ บาทนี้ก็คือ
มันไม่หาร้อย
ครับผม อ่าถ้วยละห้าร้อยจานฮะส้มตำเมืองยองนะเพิ่งจะได้เห็นครั้งหนึ่งผมเคยไปถ่ายทำที่สองพันนานะผมส้มตำท้องถิ่นจริงๆนะเขาจะเป็นอย่างนี้
เมืองยอง
อ่าเรียกว่า อ่า ส้มตำเรียกว่าตำส้มทางไทยเมืองยองของจริงๆนะผม อันนี้ก็ได้มาเจออีกครั้งหนึ่ง ส้มตำเมืองยองเจอละของจริง
จากเมืองยอง
เฮ็ดอะคนเดียววะ
เฮ็ดคนเดียวอ่ะ
อ๋อ
เฮ็ดคนเดียวเฮ็ดคนเดียว
อ๋อครับผมโซะมะกล้วยสีเป้าไอ้หน่อ
เออ
กำเก่าเฮาแต่แต่ละ
แต่
ครับผมโซะบักกล้วยสีเป้านะกำเก่า
ที่เป้า อันที่นั่นเก่าแต่แต่หรอ
กำเก่าแต่แต่เนาะอ๋อครับผมครับผมถูกต้องถูกต้องนะมันนะนะถูกต้อง ครับผมได้ดูต่อนะ อยู่บ้านไหนบ้านเนี่ยกะเฮอนี่กะ
อยู่อันเจียงยืนน่ะ
อยู่เจียงยืน ครับผม โซะบักกล้วยสีเป้า